สวัสดีค่ะพี่น้องแม่น้อยเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำยาปลากระป๋องนะคะ ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องเฮ็ดให้พี่เพิ่นนะคะ เป็นวันเกิดเพิ่นมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดงานเลิกค่ำเพิ่นเฮ็ดกับข้าวบ่ทันนะคะ ในนี้ก็จะมีหอมแดง กระชายตะไคร้นะคะ แล้วก็กระเทียมพริก ผัดให้หอมนะคะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ผัดให้หอม จากนั้นแม่น้อยก็ใส่ปลากระป๋องลงไปผัดต่อนะคะ ปลากระป๋องที่เราตำไว้นะคะ ลงไปผัดให้หอมก่อนนะคะ มื้อนี้เฮ็ดหม้อใหญ่นิดนึง แต่ว่าก็บ่มีลูกชิ้นบ่มีตีนไก่ใส่เพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์เนาะค่ะบ่ได้ไปร้านเขาก็ปิดนะคะวันอาทิตย์ เอาเท่าที่เครื่องเฮามีนั่นแหละค่ะ คุยกับพี่เพิ่นอยู่เมื่อคืนค่ะเอาเท่าที่เครื่องที่บ้านหนูมีนะพี่ ผัดเครื่องให้หอมนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจากนั้นแม่น้อยจะใส่กะทิลงไปนิดนึงนะคะ เป็นน้ำยาลูกผสมนะคะ น้ำยาลาวแต่ว่าใส่น้ำกะทินำนะคะ ใส่กะทิลงไปผัดค่ะ หลังจากเราผัดเครื่องผัดปลากระป๋องให้มันเข้ากันแล้วนะคะ ให้มันหอมแล้ว ก็ใส่ กะทิลงไป ผัด ให้หอมอีกรอบนึงนะคะ มันจะน่ากินมากค่ะ ต้องผัดเครื่องให้มันหอมๆ ล้างกระป๋องใส่ ใส่ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดของแม่น้อยกะเก็บไว้ในช่องฟรีซนะคะ เอาออกมาใส่มันก็เขียวเหมือนเดิมเห็นไหมคะ เราเก็บไว้ในช่องฟรีซไว้ได้สำหรับผู้ใดที่ว่า ซื้อมาหลายแล้วกินบ่ทันนะคะให้เอาใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ เอาออกมาใส่เห็นบ่มันก็ยังเขียวคือเก่านี่ใบมะกรูดเห็นบ่คะ นี่ยังเขียวเหมือนเดิม ผัดไปค่ะผัดให้หอมกว่านี้ก่อน ไปเติมน้ำนะคะ จ้ะจากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่หน่อยใส่หลายอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่พี่น้องที่จะเฮ็ดแล้วค่ะมันจะเอาน้ำเยอะน้ำน้อย เป็นข้าวปุ้นน้ำใสหรือจะเป็นข้าวปุ้นน้ำข้นดูที่เขาใส่น้ำเนาะค่ะน่าจะใส่หลายเติบเพราะว่ามันหลายคนนะคะ คนเบิ่งก่อน ข้าวปุ้นน้ำยาปลากระป๋องนี่แม่น้อยใส่ใส่สามกระป๋องนะคะนี่ก็ได้หลายอยู่ด้วยค่ะเพราะว่าอย่าลืมว่าเนี่ยมันข้นอยู่แม่น้อยก็จะเติมน้ำลงไปอีกนะคะ พอค่ะ จากนั้นเขาก็จะให้มันเดือด นี่ค่ะประมาณนี้มันก็จะข้นอยู่ยังข้นอยู่กับถือว่าโอเคค่ะซ้ำนี้ บ่บ่ใสไปแล้วก็บ่ข้นไปก็ถือว่ากลางๆแล้วซ้ำนี้เขาก็จะรอให้มันเดือดนะคะพอมันเดือดแล้วจะสิปรุงเครื่องนะคะ เดือดแล้วเขาก็ปรุงนะคะ แม่น้อยก็จะปรุงออกรสชาติของแม่น้อยก็จะใส่ผงชูรส ใส่ผงนัวนะคะหม้อใหญ่ก็ใส่หลายแน่นะคะ ใส่น้ำปลาแดกค่ะ เดี๋ยวหากระชอนก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาร้า เอาลงกรองค่ะ ต้องน้ำเดือดๆนะคะน้ำบ่เดือดจะใส่จังซี่นะคะเพราะว่ามันสิคาวนะคะอันนี้น้ำมันเดือดแม่น้อยถึงเอามากรองได้ เพราะว่าแม่น้อยอยากให้มีความเข้มข้นก็ใส่ตอนมันลงไปแต่ว่าเฮาเอาใส่กระชอนนะคะกรองเอากากออกนะคะ จากจากนั้นก็ เอากากออกไปเก็บทิ้งก่อน ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะใส่เกลือลงไปด้วยน้ำข้าวปุ้นเท่านี้ที่ใส่แต่น้ำปลาแดกมันก็จะบ่แซ่บนะคะ เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ คนก่อนแล้วก็ชิมก่อนนะคะ ว่ามันได้รสชาติหรือยัง เพราะว่าเขาใส่น้ำปลาแดกลงไปหลายแล้วนะคะ หอมหอมพี่น้องหอมปลาแดก อืม ได้แล้วค่ะ เรียบร้อย นัวแล้วนะคะ อร่อยแล้วค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อย สำหรับน้ำข้าวปุ้นเฮาเห็นบ่คะ น้ำขนมจีนน้ำยาปลาทู ก็ได้ หรือว่าสิเอาน้ำยาไก่ก็ได้ หรือจะน้ำยาปลากระป๋องก็ได้เนาะค่ะ ปลากระป๋องอาจสิเป็นกระป๋องแบบซาดีนแต่เฮาล้างกันเฮาล้างเอาน้ำซอสมันออกนะคะ หรือบ่ซั้นก็เอาทูน่ากระป๋องนะคะ มาเฮ็ด กันง่ายๆบ้านๆนะคะ เมนูอ่าน้ำยาลาวแต่ว่าใส่กะทิเพื่อเพิ่มความเข้มข้นนะคะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้าด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆให้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่าน่ากินบ่คะหลังจากยกลงจากเตาแล้วนะคะหน้าตาน่ากินไหมเอ่ยหลังจากยกจากเตาแล้วก็โอเคเนาะน่ากินประมาณนึงเนาะค่ะรสชาติก็ออกลาวๆนะคะ ออกเอ่อนัวปลาแดก หอมเครื่องแกงเผ็ดนิดหน่อย ผู้ใดอยากเผ็ดหลายก็หน่อยก็ใส่ลูกโดดลงไปแล้วนะคะ ก็เอาที่ว่ามักมักเผ็ดก็ตักลูกโดดลงไปเนาะค่ะทีละการหนึ่งความฮักหนึ่งปรารถนาดีจ้าอยากให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเวลามันอ่าเย็นแล้ว เอามาออกจากเตาแล้วบ่เดือดแล้วมันสิเป็นหน้าตาแบบใดเนาะก็เลยมาเพิ่มเติมให้นะคะ รักนะด้วยใจของแม่ไหย่น้อยนะจ๊ะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ